สวัสดีค่ะ
ครับกราบเรียนท่านนายอำเภอ แล้วก็ท่านผู้กำกับ ท่านนายกเทศบาล หรือว่าท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านผอ.โรงเรียน บ้านเราและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับเสียงวิหค นะครับพอวีรพงศ์ครับกับเมศิรพ่อแม่ โอ้ย ศิริพรอภัยพงศ์ ครับบ่ได้เจอกันโดนเติบนะครับเจอกันมาได้บอกเลขมานั้นถึงบัดนั้นครับเมื่อนี้นะครับมาหาลูก
แม่ค่ะ
อันนี้ก็ลูกพ่อวี่
แม่ค่ะเอาสวัสดีค่ะกราบสวัสดีว่าที่บอกไปเพิ่นว่าเอาน้ำเพิ่นนั่นแหละค่ะเอาน้ำกันไปเลยมันสิบ่ได้เสียเวลาโดนนะคะโอ้
อันนี้ก็ลูกแม่พ่อ
หาทางเข้ากับพ่อ มาสิจับตำรวจอยู่เพิ่นบ่ให้เข้าว่าหั่น
ครับรถลาย
เลยมันรอมานะ
ครับ
เลยว่าลองสไลด์ซ้ำนั่นเนี่ย เพิ่นเล่นได้จากเพลงก็ลองเท่านั้นแม่นบ่
ครับ
บ่ได้พ้อกันโดนเด้เอาถือว่าเราเป็นพิธีกรร่วมกันก็แล้วกันนะ
ครับ
พิธีกรซ้ายพิธีกรยิงโอโบแมน
<laughs> ครับ
เอาเลยบอก
เอาอย่าง
เอาร้องเพลงตลอด
ลองเพลง
เงินนอกเขาเสาจะเกลือบ่
ไม่พ่อเอาอย่าง ครับศูนย์เดียวก็ได้เนี่ย07ครับ60 ปีได้เงินหรือยัง
07ยังบ่ทันได้ได้เดือนท่านว่าเนี่ยว่าสิเต็มนะคะ
ครับ แง่ ประมาณนั้นคือกัน
บ่ทันได้ได้เงินผู้เฒ่าน้ำเพิ่นเลย
ครับ
เพราะว่ามันบ่ทันเฒ่าอะนะ
<laughs>
ไหนไปแล้วส่งเสียงหน่อยเร็ว ผู้ใดอยากรวยผู้ใดอยากรวย ข่อยบ่มักได้ยืนอยู่สูงข่อยมักไปยืนบ่เห็นหน้าคนข่อยร้องเพลงบ่เป็นข่อยลงยาลงไปกัน
อีพ่อกับอีแม่คือได้ลูกไส้ลาถือแค้นขึ้นมาเป็นตาฮักครับพ่อ
ครับอันนี้เบาคอปเตอร์วงเสีย
ครับผม
ง โอ้ยขอประทานโทษหลายหลานเลยปูลืมในน้ำตัวลืมเหลียวเบิง
อ๋อ
ครับเบาคอปเตอร์มาน้ำมือนี่ครับ
เอาคือปลาแป้งปั่นพม่าเลยมัน ดีเนาะ มึงอย่าปลาแป้งเอาสิไล่หนีเนี่ย แต่คนไทยใจดีเอาลองเป้ามึงกันนะหมอแค้น
เอาของปูจังหน่อยๆเนาะ บ่ว่าหลายเพราะว่ารู้ใจดีว่าทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับถอดหัวใจไม่ให้เสียงวิหคแน่นอนบ่อยากให้มีสิ่งไหนรบกวนบ่ว่าสิเป็นทั้งบ้านบ่ว่าสิเป็นหน้าเวทีตอนนี้เต็มแล้วครับพี่น้องผู้อยู่ข้างนอกฟ้าวเข้ามาเด้อ ครับบอกว่าหลายลำบ่หลายดอกเมื่อนี้มาเอิบเสริมนะครับมาให้กำลังใจลูกขอให้เจริญเจริญขอให้บาดังดังยิ่งยิ่งขึ้นงานเต็มสุมือสาธุสาธุสาธุ เป่าแค้นก็เป็น ผมละรวยว่ามาละรวยผู้ขาเสกเด้อใส่แป้ง เลวสิเป่าไปตามลุม อมคาถาลิ้นทอง ของสัมมาปะโครุม สิจมมวยขันมนกา คาถาทำจบสิ้นลิ้นท่องกาละวี สี่กุนขังใส่ผู้เฒ่าหอดยามเศร้า ยาสติง ฟังเร็วมีเด้ออีเง ติง ลืมเขียวมากพันยา อ้อกุตูสิมมาลีให้ก่อกวมโอ้ยคุ้มกัง คือกวนจัง คุณผู้ฟังยังเอาห่วง นักปิดโตโมปิดานปิดทวารทางเก่ายังเอานอนจุนแจง โอ้ โอ้ พวกแม่ป้าพ่อลุงกับทั้งสาวดอกสำน้อยได้ฟังคอยให้คิดถึง ลำทำนองกาลสินสารข้ามกาเต้นก้อน นะครับเอาไว้สำนีก้อนมันสิกินเวลาของเสียงที่หกนะครับ
อ๋อว่าหน่อยก็น้อยอีหลีตัวนี้แม่
มาเอิบเสริมแม่มาเอิบเสริมลูกเต้านะครับ
เนาะ เออหน่อยก็หน่อย
เป็นนั้นก็เลยมาอันนี้แนะนำพอต้องขอกราบประทานอภัยแฟนเพลงของเสียงวิหคนะครับเพราะว่า นกพงศกรเคยไปอยู่น้ำผมเคยไปเป็นแดนเซอร์ เคยไปเป็นพระเอกน้อย นะครับลำเรืองสังต้องงอปลายุคนั้นสมัยนั้นนะสเมนแอนอรดีฮอตดี้ทวีศักดิ์นกพงศกรนะครับหลายๆท่านที่อยู่ในศิลปินผู้ไทยวันที่8นะครับเปิดฤดูกาลศิลปินผู้ไทยมีกลุ่มปิดด้วย129 บาทหน้าเวทียังว่างรอพี่รอน้องครับ
บ่รับหางเครื่องอีกบ่
รับอยู่ครับ
รับหมอลำบ่ล่ะ
หมอลำก็สลับกันรับจังแม่สลับอยู่
ไอ้ ตำแหน่งหัวหน้าว่างอยู่ติ
ว่าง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 
สมองบ่อยากเว้านำเพิ่นเนาะ
โอ้ยวาดมีวาสนามั้งเนาะ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อดีใจค่ะบ่ได้พ้อกันโดนอีหลีค่ะ บ่ได้พ้อกันโดนมากๆเลยเพราะว่าแม่นางก็บ่ขึ้นเวทีจักเทื่อสิย้อนเลยอันเลียเบิ่งหน้าแม่ให้หยังลูก อันเด็กน้อยน่ะก็บ่เหลือเด้ สมือมีแต่เด็กน้อยเป่าแค้นเด้อเป่าดีเนาะหล่ะเนาะ อีกจักบาทเหมือนกันน่ะอยากฟังอีกหน่อยนึง
เอาไล่ไหน
เออกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ก็ว่าไปเลย
ว่า
เสียงดี
เก่งครับเป่าปีก็ได้เป่าแค้นก็ได้เล่นพิณก็ได้ตีกลองก็ได้คนอัจฉริยะคือนะครับคอปเตอร์วงศิลป์ครับ
เดี๋ยว นิ้วมือกับสมงามแต่ละไส้ มึงรู้นิ้วไปว่านิ้วไม่ยิ่ง อันมันเสี น้อยหรือเสียงใหญ่นี่ใช่ แม่เสียงใหญ่นะ มันมีหมอกหยาดย้อยปล่อยพาพนาสิน
สดๆครับ
อินทนินแซมโสดพงใบคานา ไม่ ไอพี่นุ่งซุ้มทนกระโดดแดงแข็งล้น โอ้ยน้องพี่กระแสฝนขันอาบเอาละอองเข้าชอจี ฟ้าละการเมื่อนี้อากาศโปร่งสมองใส ดูแสงไฟละเอียดบอนพนางสลำรอง และมองเห็นคนมานาแน่นให้นางขอเป็นแฟนได้อายขอกิ่วโค้ง ว่าจะไหนพอชงโยงเห็นว่ารูปน้องขี้ลายหรือใครเกยานบ่สม ขอฝากข้าวเป็ดยอดอมพ่อยหงราตรี บาทะลุเวทีจึงสำคัญ ขันทอนแจ
อ่อนซ่อนสวดสวดทักบาทนะครับ
มักพูดหน่อยเล่าล่ำหน่อยสิริพรก็ล่ำหน่อยแม่นบ่ ล่ำพูละครึ่งนะ
ผมขอหนึ่งได้ป่ะครับ
ขออย่าง
ตั้งแต่ผมบ่ทันเป็นหมอลำผมแบกวิทยุน้อย นะครับยางตามกลกล้วยเลี้ยงกล้วยวันต่อพบรักที่หัวลำโพงจะได้ไหมครับ
พบรัก ป้าดไปล่ำได้อยู่
ผมมักบักคักเลยเนี่ยแต่ผม
ไป
เด็กหน่อยเลี้ยงกล้วย
เราจะไปจื้อได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้บ่จักหน่อยบ่
ได้ยินแต่ลูกๆหลานๆเขาล่ำแหม
มักคักก่อน
โอ้ยเอาก่อนไม่ซา
เอาก่อนไหน
เอาก่อนตำนานซะเป็นอย่างไรแม่โบลักสีดำไปที่สีรถแม่
อ๋อ ก่อนตำนานเลย
ก็ได้อ่ะโอเค
เอาได้ค่ะโบรักสีดำได้
ครับแต่ว่าพบรักที่หัวลำโพงเนี่ยเป็นก่อนที่ผมมักคุณศิริพรตั้งแต่
เอาย่องอาจารย์ ถ้าเจ้าไปล่ำหลายแล้วจื้อไปได้แล้ว
ผมก็เลย โอ้
ว่าไปได้ขึ้นเวทีโดนเลยนะ
คือวีระพงษ์เหรอวีระพงษ์
โดนนี่ลีค่ะโดนมากๆเลยค่ะแต่ว่าปีนี้รับงานกฐินอยู่สี่หางานนี่
ครับ ว้าย
สมัยเฮ็ดบุญ
ครับ
สมัยเฮ็ดบุญ
รับเพชรบุญมันต่ออาจวดอาจารย์นักดนตรี
ค่ะ
ครับเวลามาหน่อยอยากพี่น้องทางบ้านเพื่อนดา
สูแดนเซอร์ละสู เขามาเต้นในห้องแล้วเขายิงนี่อย่าง
ครับบ่เป็นหยังเอาเลยเอาก่อนเลย
คันว่ามีผู้เต้นผมกับน้องเป็นผู้เต้นก็ได้ครับแม่
แมนคอปเตอร์วางแค้นละ
เป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งผู้เต้นให้แม่นี่แหละครับไป
มาเต้นน้ำกันละวางแค้นไว้
แค่นี้ก็ ไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน อยู่เวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมัน มีโร ของพันให้มา เป็นภาชนะ โบ ที่บุกโบไม่ต้อง กมองว่าสวยขับชม น้องอายหน้าแดงระงม ผู้ชายบางคน ช่อง ออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา ของน้อง ไม่เป็นดอก ไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวของ โอ้ใจน้องเป็นโบราณสีดำ นึกมาและสัญญาบอกว่านึกมาและสัญญาบอกว่าผู้ชายแล้วสิฟังลงไป นึกสมาสิบอกแฟนไปเอาโอ้สมาสิลง ยังยังมาติดหูลงอยู่ยังยังมาติดหูลงอยู่บอกเป็นหมู่เรื่องของใจอยู่ก็ไม่โบราณสีดำได้เป็นคนจะฟัง ไม่เป็นมาแล้วว่าพันจะมองตรงไหน ก็ไม่เหมือนคนนั้น ที่หนูเข้ามาทันแต่ว่าฉันไม่ทันสร้าง ว่า จริงใจน้อง ไม่ใช่ฉัน มันไม่เสื่อมราคาแต่ทำแล้วก็มันสัญญาตามที่ว่านี่ยังไม่ลืม งอโกงเป็นโปโบสี แต่หัวกูใจหนู ทำไมแล้วก็มอสีทอง อันแท้เขาไม่ทำเพียงที่ฟังคำของสัญญาให้เขาไม่ มันเจอมาหาเวมันเจอมาหาเวกูใจได้ที่มานาสิไปตายใจมันบ่ได้ไปรักน้ำตะลิน มีความหวัง อาสอน มาชนะก็ยัง รู้ใจบางหัวใจกู ให้เราว่ารัก ให้เขารักคนอื่นโอ้ ผม เอาไปให้คนอื่นสำหรับน้องต้องไปเอามาสอน รักคนที่มันเจ็บ รักคนที่มันเจ็บ รัก เสียงว่า มันซ้ำมันซ้ำรักเขาลงคอย หัวใจ สมก็ไม่ได้ขึ้นเวทีเลยค่ะ ตัวรักสีดังตลอด
ตัวจริงเสียงจริงครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาตอนเดียวดิ
ตอนเดียวนี้นะ
เนาะ
มันเสียเวลาเพิ่น มาพ่อเห็นหน้าเห็นตาซื่อๆนะคะ
ครับ
มือเมิดมือเฮ็ดดอกไม้เรื่องนะคะ
สวดๆจังหวะนะครับ
เอาใครตบมือดังๆขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกคนค่ะ ขอบคุณแม่
สาธุสาธุสาธุสำหรับผมนะครับวีระพงษ์วงศิลป์พร้อมด้วยนะครับ ศิริพรอภัยพงศ์พร้อมด้วยพระเอกหน่อยคอปเตอร์วงศิลป์เอาไว้เพียงแค่นี้ละนะครับมันสิกินเวลาพีเวลาน้องนะครับเกิดมาเอิบมาเสริมเกิดมาเห็นหน้าเห็นตาแฟนคลับของเสียงวิหคเขากับภูมิใจแล้วมอแม่
แม่นค่ะแม่นค่ะ
เอาไว้สำนีกันแล้วกันเนาะ
ไว้สมีเนาะเพราะว่านักร้องหลายหลายถ้าฟังผู้เป็นเสียงบ่แหบนะคะอันนี้ร้องบ่แม่นจะร้องเสียงแหบเลยนักร้องเสียงใสค่ะ
แมน
ใสหัวไปค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ฮักพี่น้องก็เก่าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสียงปรบมือนะครับพี่น้องครับ
ไปลองดิ